รอวันวิวาห์เปิดหกคู่รักดาราที่หลายคนอยากเห็นงานแต่งมากที่สุด เหล่าคู่รักดาราที่บางคนคบหากันมานานถึง สิบ ปี หรือบางคู่ก็ถึงขนาดเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปแล้ว งานนี้เหล่าแฟนๆเลยรอคอยที่จะเห็นพวกเขาสวมชุดงานวิวาห์คู่กันไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะ แต่งานนี้จะมีคู่ไหนที่แฟนๆรอคอยกันบ้าง มารับชมกันเลย อันดับ หก หมากและคิม เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ได้กลายเป็นคู่ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว สำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์รี่แอนโบเทมัส ที่ทั้งคู่คบหากันมานานถึง แปด ปี แล้วก็กำลังย่างเข้าสู่ปีที่ เก้า อย่างหวานฉ่ำและเป็นคู่ที่หลายคนลุ้นให้แต่งกันมากที่สุด จนถึงตอนนี้ก็ได้สิ้นสุดการรอคอยไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อหนุ่มหมากสวมแหวนเซอร์ไพรส์ขอสาวคิมแต่งงานที่สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งหลายคนก็รอคอยที่จะได้เห็นงานแต่งงานสุดอลังการของคู่นี้กันแล้วล่ะค่ะ อันดับ ห้า มิ้นท์และภูผา เข้าสู่ปีที่ สิบ กับเขาด้วยอีกคู่สำหรับนางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดา และหวานใจไฮโซหนุ่มอย่างภูผาเตชะณรงค์ที่ทั้งคู่ยังหวานเปิดเผยแบบเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด แม้จะคบกันมานานขนาดนี้ แต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่ถึงเวลา มองว่าตัวเองนั้นยังเด็กไป ยังไม่ถึงวัยที่จะต้องคุยเรื่องแต่งงาน เลยทำให้เหล่าแฟนๆนั้นแทบจะอดใจไม่ไหวรอหนุ่มภูผาคุกเข่าขอสาวมิ้นท์แต่งงานในเร็วๆนี้เลยล่ะค่ะ อันดับ สี่ แพนเค้กและสารวัตรหมี หวานต่อเนื่องกันมา สิบ กว่าปีแล้วสำหรับคู่รักแบบอย่างอย่างนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจกับหวานใจหนุ่มในเครื่องแบบอย่างสารวัตรหมี ที่เจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า จบด็อกเตอร์เมื่อไหร่ก็พร้อมแต่งงานทันที แบบนี้หลายคนก็รอรุ้นไม่ใช่น้อย เพราะเธอก็เรียนจบแล้ว แถมความรักก็ยังหวานฉ่ำสุดๆงานนี้จะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันเมื่อไหร่ก็คงจะอีกไม่นานเกินรออย่างแน่นอน อันดับ สาม แดนและแพตตี้ คู่นี้ที่โดนพี่ชายคนสนิทอย่างบิมกวีตันตรารักษ์แซงหน้าไปไกลจนกลายเป็นคุณพ่อลูกแฝดแล้ว จนหนุ่มแดนนั้นเห็นแล้วก็อยากจะมีเจ้าตัวน้อยเป็นของตัวเองบ้าง แต่ก็ยังไม่ถึงเวลาแต่งหวานใจอย่างสาวแพทอังสุมารินสักที ทั้งที่คบหากันมานานกว่า สิบ ปีแล้วนั่นเอง แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวลือเรื่องรักร้าว แต่ทั้งคู่ก็ออกมายืนยันว่ายังรักกันดี แถมตอนนี้ก็โชว์หวานออกสื่อบ่อยมากๆ ไม่แน่ปีนี้ก็อาจจะมีลุ้นได้เห็นช็อตเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของคู่นี้กันก็ได้ละค่ะ อันดับ สอง ณเดชน์และยายา คู่รักซุปตาร์อย่างณเดชน์คุกิมิยะ และหวานใจสาวอย่างยายาอุรัสยา ไม่น่าเชื่อว่าสนิทสนมดูแลกันมานานถึง เก้า ปีแล้ว แถมยังเปิดตัวเป็นที่รักของกันก็ สี่ ปีให้หลังมานี้ และตั้งแต่เปิดตัวก็หวานขึ้นเรื่อยๆ แถมยังเป็นพยานรักให้เพื่อนซี้อย่างหมากคิมแล้วด้วยนั้น หลายคนก็รอคอยที่จะได้เห็นช็อตหนุ่มณเดชน์สวมแหวนสาวยายาบ้างไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะ อันดับหนึ่ง เต๋อและใหม่ คู่รักสุดน่ารักอีกหนึ่งคู่สำหรับสาวใหม่ดาวิกา และหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ที่ตอนนี้ก็คบหากันมานานถึง สี่ กว่าปีแล้ว แถมความรักก็ยังหวานชื่น เป็นคู่ที่สวีทกันได้น่ารักสุดๆทำเอาเราแฟนๆนั้นต่างรอคอยว่าคู่นี้จะลั่นระฆังวิวาห์กันเมื่อไหร่ แม้ตอนนี้เรื่องแผนแต่งงานทั้งคู่จะยังไม่มี แต่คาดว่าก็คงจะอีกไม่นานเกินรอที่จะได้เห็นทั้งคู่สวมชุดแต่งงานด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะ